สวัสดีครับ มาพบกับ MFC Market Update กันอีกครั้ง ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตตลาดหุ้นไทยกันหน่อยครับ มุมมองตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไร ยังน่าสนใจที่จะลงทุนเพิ่มอยู่หรือไม่ เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับ มุมมองตลาดหุ้นไทยต่อจากนี้มองว่าจะเคลื่อนไหว sideway ตามปัจจัยต่างประเทศเป็นหลัก เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลจากทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หลังจากที่นายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณชัดเจนในการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ย พร้อมกับคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือ Dot Plot ซึ่งเจ้าหน้าที่เฟดส่งสัญญาณปรับลดดอกเบี้ยอย่างน้อย 3 ครั้งในปี 2567 และแนวโน้มของ Bond Yield สหรัฐปรับตัวลดลง ซึ่งล่าสุดอยู่ที่ 3.98% ส่วนปัจจัยภายในประเทศมองว่าภาพรวมของตลาดหุ้นเริ่มเห็นสัญญาณบวกที่คาดว่าจะได้อานิสงส์จากกลุ่มกองทุน ThaiESG ที่ซึ่งจะมีเม็ดเงินทยอยเข้ามาสู่ตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่อง จึงอาจจะทำให้ดัชนีหุ้นไทยปรับตัวขึ้นได้ ทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัว 2.4% ในปี 2566 และ 3.2% ในปี 2567 ทั้งนี้นะครับหากรวมผลของโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัล อัตราการขยายตัวในปี 2567 คาดว่าจะอยู่ที่ 3.8% ในภาพรวมเศรษฐกิจไทยอยู่ในทิศทางฟื้นตัว โดยได้รับแรงส่งจากการบริโภคภาคเอกชน ที่ขยายตัวได้ดีตามการใช้จ่ายในหมวดบริการ รวมทั้งแรงสนับสนุนจากการจ้างงานและรายได้แรงงานที่ปรับตัวดีขึ้น ในขณะที่ภาคการส่งออกสินค้าและภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด ส่วนหนึ่งนะครับมาจากเศรษฐกิจจีนและวัฏจักรอิเล็กทรอนิกส์โลกที่ยังไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ ในส่วนปัจจัยสนับสนุนตลาดหุ้นไทยนั้นมองว่าเศรษฐกิจไทยยังคงมีแรงส่งจากการบริโภคภาคเอกชนและการท่องเที่ยวเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลัก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา รวมทั้งสิ้น 25,736,865 คน สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้ว 198,082 ล้านบาท โดยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยมากที่สุด 5 อันดับแรกจะได้แก่ มาเลเซีย จีน เกาหลีใต้ อินเดีย และรัสเซียตามลำดับ ประเด็นเงินลงทุนจากต่างชาติ แม้ว่ากระแสเงินทุนของนักลงทุนต่างชาติจะยังคงไหลออกจากตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่อง โดยนับตั้งแต่ต้นปีถึงวันที่ 13 ธันวาคม มียอดการขายสุทธิอยู่ที่ 198,625 ล้านบาท แต่ถ้าเรายังมองว่ากระแสเงินทุนของนักทุนต่างชาติมีโอกาสไหลกลับเข้ามาตลาดหุ้นไทยได้ โดยมองว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงของการทยอยฟื้นตัว สามารถเติบโตได้อีกมาก ด้วยแรงหนุนจากภาคการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นภาคส่วนที่มีการจ้างงานเป็นจำนวนมาก แนวโน้มของภาคบริการยังเป็นไปได้ด้วยดี จึงน่าจะสามารถสร้างแรงจูงใจให้นักลงทุนกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทย สำหรับปัจจัยราคาของดัชนีตลาดหุ้นไทยอยู่ในระดับที่น่าสนใจ โดยปัจจุบันค่า forward PE ของดัชนี Set Index ณ วันที่ 13 ธันวาคม อยู่ที่ระดับ 13.81 เท่า อยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว 10 ปีที่บริเวณ -1 SD และมาดู forward EPS หลังจากมีการปรับประมาณการก่อนหน้านี้ โดยปัจจุบันอยู่ที่ 83 บาทต่อหุ้น ซึ่งคาดว่า forward EPS ในปี 2567 จะอยู่ที่ 97 บาทต่อหุ้น หรือเติบโตที่ 16% นักลงทุนที่ถือครองกองทุนหุ้นไทยอยู่ ยังสามารถถือลงทุนต่อได้นะครับ แม้ว่าระยะสั้นตลาดหุ้นไทยอาจจะแกว่งตัวผันผวนบ้าง แต่ถ้ามองภาพระยะยาวเรายังมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นไทย ปัจจุบันเราให้น้ำหนักตลาดหุ้นไทยในระยะสั้นเป็น neutral ส่วนระยะยาวให้น้ำหนักเป็น slightly overweight มุมมองแนะนำให้ทยอยสะสมหุ้นไทยเมื่อราคาย่อตัว และนักลงทุนที่มีสัดส่วนหุ้นไทยในพอร์ตไม่มาก หรือยังไม่ได้ลงทุนเลย เราแนะนำให้ทยอยลงทุนซื้อได้เมื่อตลาดย่อตัว เพื่อเพิ่มสัดส่วนหุ้นไทยและเน้นผลตอบแทนในระยะยาว จากข้อมูลข้างต้นประกอบกับช่วงนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ เราจึงแนะนำกองทุนหุ้นไทยที่เกี่ยวกับลดหย่อนภาษีที่น่าสนใจ ทั้ง RMF SSF และไทย ESG จำนวน 4 กองทุนครับ กองทุนแรกคือกองทุนเปิด MFC High Dividend เพื่อการเลี้ยงชีพหรือ High Div RMF เป็นกองทุนรวมตราสารทุน ความเสี่ยงกองทุนอยู่ที่ระดับ 6 และอันดับกองทุนจาก Morningstar อยู่ที่ 3 ดาว จุดเด่นของกองทุนจะเน้นลงทุนในหุ้นไทยที่มีการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอดอย่างน้อย 3 ปีย้อนหลัง และมีศักยภาพในการจ่ายเงินปันผลในอนาคตที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองทุนที่ 2 จะเป็นกองทุนเปิด MFC ไทย Flexible เพื่อการออมหรือ MTF SSF เป็นกองทุนรวมผสม ความเสี่ยงกองทุนอยู่ที่ระดับ 5 และอันดับกองทุนจาก Morningstar อยู่ที่ 4 ดาว จุดเด่นของกองทุนจะเน้นลงทุนในบริษัทที่มีพื้นฐานดี มีแนวโน้มการเติบโตสูง เน้นหุ้นปันผล Property Fund REIT Infrastructure Fund และตราสารหนี้ โดยมีกลยุทธ์ Aggressive Allocation และมีนโยบายการจ่ายเงินปันผล กองทุนที่ 3 จะเป็นกองทุนเปิด MFC Top 25 หุ้นไทยเพื่อความยั่งยืนหรือ MT25 ไทย ESG เป็นกองทุนรวมตราสารทุน ความเสี่ยงกองทุนอยู่ที่ระดับ 6 จุดเด่นของกองทุนจะเน้นลงทุนหุ้นยั่งยืนตัวท็อป 25 บริษัท จากมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของ Set ESG Index มี Sector Limit ในการควบคุมการกระจุกตัวของหลักทรัพย์ในแต่ละ sector โดยกระจายแต่ละ sector ไม่เกิน 5 หลักทรัพย์ และ ESG Rating Score ลงทุนในหลักทรัพย์ที่ได้รับ ESG Rating Score จากสถาบันการจัดอันดับ ESG Rating ที่เป็นอิสระ จึงเหมาะกับผู้ลงทุนที่เน้นผลตอบแทนในระยะยาว สามารถรับความเสี่ยงและความผันผวนจากราคาหุ้นได้ กองทุนที่ 4 จะเป็นกองทุนเปิด MFC Flexible ไทยเพื่อความยั่งยืน หรือ MFLEX ไทย ESG เป็นกองทุนรวมผสมระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้ ที่เน้นสร้างผลตอบแทนและลดความผันผวนตามสภาวะตลาด ความเสี่ยงของกองทุนอยู่ที่ระดับ 5 จุดเด่นของกองทุนจะสามารถปรับสัดส่วนการลงทุนในหุ้น และตราสารหนี้ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100% ตามสภาวะตลาด จะมีการคัดเลือกหุ้นโดยใช้ MFC ESG Composite Score และเลือกลงทุนเฉพาะหุ้น Best in Class และ Above Average กองทุนนี้จึงเหมาะกับผู้ลงทุนที่เน้นผลตอบแทนในระยะยาว โดยคาดหวังผลตอบแทนที่ดีกว่าการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วไป และสามารถรับความเสี่ยงและความผันผวนจากราคาหุ้นได้ สำหรับท่านที่สนใจลงทุนสามารถติดต่อขอรับข้อมูลและคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บลจ. MFC จำกัดมหาชน และทั้งหมดนี้เป็น Market Update สภาวะตลาดหุ้นไทย และแนะนำกองทุนหุ้นไทยที่เกี่ยวกับลดหย่อนภาษีครับ แล้วพบกันใหม่ใน MFC Market Update คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ